จังใดก็ได้มาแล้วครับ ปูอย่างเดียวครับ ไม่ได้ปลาไหลไม่ได้ปลาก็ปูอย่างเดียว เดี๋ยวซ้อหาปูครับ ห้องเมืองน้ำน้อยๆครับ พอปูปูครับ เนี่ยพอแล้วครับ สองตัว ตัวครับ ไปห้องไปขังไว้ครับ ตัวครับหนึ่งตัวนี้ครับ ส่วนมากปูนานี่มีแต่ตัวแม่ครับเนี่ยจะออกมาครับ ไข่เต็มท้องครับ ตำแก้วตำอย่างนี้ดีพอดีเลย พูดนะ พร้อมจะลูกครับ พอตัวแล้วครับ ตัวบางงามแล้วครับตัวแม่ครับ ปูนานี่ ไปเดียวครับ ตัวครับ ตัวครับ มีตัวครับ หลายครับปูนานี่ เราจะเอาปูห้องบ่มาไก่แบบนี้ก็ได้ ปูปลาไหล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  เยียนอึ๊บอืม เป็นไงสุดตัวใส่ สุดตัวใส่ อืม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  อืมอืมพูน พูนพูนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม ถ้าบอลเข้าหูนี่ได้ครับ มีตัวครับ อืมพอแล้วครับไปเยี่ยนครับ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เนี่ยเนี่ย อุ๊บอืม มูยูมูยูมูยูไปแล้ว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  อึ๊บ มูยู อึ๊บ มูยู อึ๊บ มูยู อึ๊บมูยู อะไร อึ๊บ มูยูครับ มูยูอยู่ มูยู ไปไหนครับพี่น้อง มันสิบ่ได้ดอกกานี่ เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวอยู่บ่ได้ดอกปลาเอียนตัวนี้ โอ้ ปูก็ออกถุงติ๊กติ๊ก อืม ไปแล้วครับบ่เห็นแล้วครับ ขนาดน้ำซ้ำนี้เลย เอาปูก่อน ปูอย่างเดียว เดี๋ยวก็พ่อเดี๋ยวก็พ่อ ไปไหนบ่ฮู้ นี่กระปูครับ ตัวครับ พอเปลี่ยนตัวก็เลยบ่ได้ ตัวง่ายครับเมื่อกี้นี่ง่ายอยู่ บ่ได้ก็บ่เอาครับ คือว่าบ่ถึงขาวสวยของมัน เนี่ยปอปูครับ ปอปูเฮา ง่าย ปูไปปล่อยเราไปตำน้ำพริก ปึ๊บปล่อยละ ถ้าช่วงมากปูนานี่ไม่ต้องปูแม่ครับ เอ้ยพอไปเอียนก็ได้บ่ได้ครับ ไปเลยครับ ตามห้องเมืองนี่แหละ ตัวครับ นี่จะปูแม่ครับ แม่ก็เอาครับเอาอย่างเดียว ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อืมพูดนะ ไข่เต็มท้องมันเป็นไข่หรอกมีแต่ลูก ไป โอ้นึกว่าฝนที่ตกปล่อยแล้วทบตัว ตกอยู่ครับตกอยู่แต่ว่ามันตกว่าต่อเนื่องน้ำมัน น้ำมันบ่หล่นห้องเมืองน่ะมัน บ่ได้ครับ ปลาก็บอก กบก็บอก มีแต่ปูนะครับน้ำมันจ่อยแก่มีแต่ปูทั้งนั้น ไปขึ้นเลยขึ้นนี่เลย ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดีสวัสดีครับ